สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่25 เมษายน 2566 นะครับแนวทางฮานอยนะครับผมจะลง2คลิปนะครับพี่ๆก็คือสูตรเม็ดเดียวก็คือรูดเนาะรูดเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับสูตรเม็ดเดียวส่วนในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมจะ มัดรวมนะครับมัดรวมนะครับเนาะแล้วแต่พี่ๆสมาชิกนะครับชื่นชอบแนวทางไหนเนาะก็เอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคได้นะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับ ขอสรุปเมื่อวานนี้ก่อนเนาะจะให้วันนี้แล้ว เมื่อวานนี้มาดูว่าเราเข้าคู่ไหนนะครับเอา อย่างว่องไวนะครับเวลาน้อยนะครับพี่ๆ ก็ผมให้วิ่ง5รูด2ไปนะครับเมื่อวานนี้2ตัดออกเลยไม่มานะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆ2ไม่มานะครับ ส่วน5นั้นมา2รอบเนาะนะครับผม ก็เฉพาะกิจนะครับ738กับ76นะครับ38กับ76ของเรารอบแรกนะครับมาเลขตารางนะครับถ้าใครจับวินเนาะ นะครับผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆ นะครับตัวเจาะผมอยู่นี่นะครับเนาะเลขตารางอยู่นี่นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ60155นะครับของเรานะครับใครวิ่ง5หรือเอา5ไปรูดนะครับเข้าไปที่55นะครับผมรอบนี้ ส่วนในรอบปกตินะครับ105กับ09นะครับเสียดายเราไม่มี0นะครับพี่ๆ ใครวิ่งที่5หรือเอา5ไปรูดนะครับเข้าไปที่05นะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ839กับ65นะครับผมก็ในรอบนี้นะครับใครวิ่ง5หรือ5ไปรูดนะครับเข้าไปที่5665ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับถ้าใครจับวินในตารางก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ก็ยังดีที่มาในตัวเน้น1คู่นะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ วันนี้ขอให้แตกเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ผมได้เลข8นะครับเลข9เลข0นะครับ เลข7เลข5นะครับผมแล้วก็ เลข6นะครับ วันนี้ตัววิ่ง ผมให้ไปที่เลข6นะครับส่วนตัวรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับโค้งสุดท้าย ประกบคู่60 65 67 69 80 85 87แล้วก็89นะครับผม ตัวเน้นนะครับถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินในเลขตารางได้นะครับพี่ๆ เนาะอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะมีหลายคู่ผมไม่ได้จับให้นะครับเนาะ ตัวเน้นนะครับผมก็จะเป็นที่85 69 65 80นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลักร้อยให้ไปที่เลข0นะครับผม0 6 9 0 8 5นี่เลยนะครับวันนี้ผมขอให้เนาะพี่ๆนะครับแตก3ตัวก็แล้วกันนะครับขอให้ท่านใดที่มารับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้งๆกันทุกคนนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับรวมเป็นในถึงพี่ๆในกลุ่มด้วยนะครับรวมถึงน้ากัญญานะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับน้ากัญญารวมไปถึงพี่ๆ FC ท่านอื่นด้วยนะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับ082 209 1054นะครับผมเนาะเข้าไปแล้วก็จะมีหลากหลายแนวทางนะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปรับชมก่อนเนาะ เข้าไปแล้วนะครับไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับไม่มีกฎอะไรห้ามนะครับผมเนาะเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ